สวัสดีครับ เราจะมาสอน อย่าเรียกว่าสอนเลยครับ แนะนำดีกว่าครับ วิธีการใส่สายคล้องคอกล้องนะครับ ทีนี้เวลาเราใส่สายคล้องคอใช่ไหม เราจะต้องเอาโลโก้นะครับออกด้านนอก ก็จับยกขึ้นประมาณนี้นะครับ ยกขึ้นว่าเราจะเอาประมาณขนาดไหน แล้วทีนี้เราก็ปรับตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ มาใส่กันทีละข้างดูนะครับ ก็จะเป็นการร้อยเข้านะครับ ร้อยเข้า ร้อยเข้านะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ตัวห่วงเข้าไปตัวนี้อีกอันหนึ่งทีนี้เราลองกะระยะดูครับว่า <coughs> กะระยะดูครับว่าพอดีกับที่เราคล้องหรือเปล่า เวลาใส่ตัวยึดตัวนี้นะครับ ให้เราเดี๋ยวนะ เหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้ก่อน ให้เราใส่ด้านบนลงมาด้านล่างนะครับใส่ด้านบนตรงนี้ ดึงตัวนี้ให้มันแบบกว้างๆนิดนึง มันจะได้เข้าง่ายๆนะครับ พอใส่ด้านบนแล้วก็ดึง มันจะต้องเหลือพื้นที่นิดนึงก็ได้นะครับ เหลือให้ความยาวมันนิดนึงแล้วแต่เรา แล้วเราก็ใส่ลงไปรูที่1ด้านล่างนี้นะครับ มันจะเก็บเป็นการเก็บสายที่สวยงามนะครับ มันก็จะหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วทีนี้ก็ดึงด้านบน แล้วทีนี้เวลาสายมันก็จะเก็บอยู่ด้านใน นี่เลยครับ สวยงาม ไม่มีโผล่ออกมาด้านนอกนะครับ เป็นทริคง่ายๆนะครับ จริงๆใครก็เอาไปใช้ได้ ทำเหมือนกันสองฝั่งเลยครับใส่เข้ามาเหมือนเดิม อาจจะต้องหาอะไรจับขึ้นมานิดนึงนะครับ สายตัวนี้มันอ่อนแล้ว ได้แล้ว <laughs> นี่นะครับ แล้วก็ ดึงเข้ามา เราลองยกสายคล้องคอดูนะครับ ว่ามันเท่ากันหรือยังนะครับ ถ้าเรามันเท่ากันแล้วเราก็ โอเค วัดระยะกันก่อน ตรงนี้นะครับ เท่ากัน นี่เลย แล้วทีนี้เราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ ใส่ห่วงตรงนี้มันก่อน ตัวนี้สายมันนิ่มนะครับ มันก็จะเข้ายาก อาจต้องดันนิดนึง ได้แล้ว นะครับ ดึงสายตัวนี้ลงไปด้านล่างเลย ขยับตัวนี้ลงมา ให้มันเท่ากับตัวแรกนะครับ ตัวนี้ เราก็กะระยะเอา ใกล้เคียงกัน ก็ทำแบบเดิมนะครับ ก็คือ ด้านหลังมันจะมี รู1กับรู2ด้านบนนี้นะครับ ก็คือใส่ด้านบนลงมาด้านล่าง ทำตรงนี้ให้มีช่องว่างนิดนึงครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่จากด้านบนลงมาด้านล่าง เป็นการเก็บสายเรียบร้อยนะครับ อาจจะต้องหาอะไรมา ดันสายมันเข้านะครับ เพราะว่า บางตัวเนี่ยสายมันนิ่มไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ค่อยๆดึงเข้ามา นี่นะครับ ก็จะ จาก ช่องบนลงข้างล่าง แล้วก็ดึงสายเก็บนะครับ นี่เสร็จแล้ว มันก็จะอยู่ด้านในพับอยู่ด้านในนะครับ ดึงเท่าไหร่ก็ไม่หลุดนะครับ ตัวนี้ แล้วมันก็จะเก็บสายด้านในสวยงาม นี่เลย ขอบคุณนะครับ